ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสาธิตการ paintingedge หรือการทาขอบนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้รู้จักการเทคนิคการตัดหนังนะครับ ว่าตัดยังไง ต้องวางแผนอย่างไรในการตัดนะครับ เช่นการใช้โฮพันเจาะตรงช่วงมุมขอบที่ชนกันนะครับ เห็นไหมครับว่า มันจะไม่มีรอยเกินที่เป็นขาดออกมานะครับ ถ้าเราเจาะก่อนนะครับ มันก็จะเนียนขึ้นนะครับ เทคนิคพวกนี้ก็เอาไปใช้กับงานอื่นๆได้นะครับผม แล้วก็หลายคนถามว่าตัดยังไงให้มันตรงให้มันแบบเสมอขนาดนี้วงเวียนเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยที่คุณตัดเนี่ยแพทเทิร์นคุณก็ต้องเที่ยงตรงระดับหนึ่งแล้วคุณก็ต้องตัดได้ตรง 2 คือเครื่องมือพวกนี้เครื่องมือที่สร้างความแม่นยำให้กับชิ้นงานเนี่ยเราต้องใช้ให้คล่องให้อยู่มือนะครับ เครื่องมือส่วนใหญ่มันเที่ยงตรงอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่มือเราว่าเราจะตีได้ตรงหรือเปล่าเท่านั้นนะครับผมพวกนี้ต้องฝึกนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้เรามา ทาขอบ กันละกันครับผม อันนี้ผมใช้ สีทาขอบนะครับ ตัวนี้เป็นเวนิสนะครับของฝรั่งเศสนะครับผม แล้วก็ใช้กระดาษทรายที่ขัด ผมใช้800 กับเบอร์ 1000 นะครับ รอบแรกผมขัดด้วยเบอร์ 800 นะครับผม โอเค เรามาเริ่ม ตัวนี้เขาเรียกว่า roller pen นะครับ เป็น ปากกาลูกกลิ้งที่สำหรับใช้กลิ้งสีนะครับ ก็ถ้ามันเป็นพื้นที่เล็กๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขนาดเป็นปากกาลูกกลิ้งนะครับ เพราะว่าพื้นที่เล็กเนี่ยบางทีมันอาจจะยิ่งเปื้อนง่ายกว่า ใช้ปากกาเพราะว่า เนื้อสีมันเยอะ แต่ถ้าชิ้นงานใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราใช้ เล็กแล้วเนี่ยใช้ อหรือใช้เหล็กแหลมแล้วเนี่ยบางทีมันช้าแล้วก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ เวลาเรา แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมจะทำไว้ใช้ก็คือ ตัวหนีบพวกนี้ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องกังวลในการจับชิ้นงาน เวลาเราทำงานเราก็ทาไปเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ สี ตัวนี้เป็น สีน้ำตาลนะครับ สีในท้องตลาดก็มีหลายตัวนะครับ ก็เลือกใช้ที่เรา ที่เหมาะสมกับงานเรานะครับ เพราะว่ามันราคามันก็มีหลายตัวด้วย บางที จะไปบอกว่า ต้องให้ใช้แบบนู้นแบบนี้ มันก็อาจจะบางคนบอกว่าขายของหรือเปล่า เอาเป็นว่าคุณซื้อได้ตามที่คุณคิดว่ามันดี แล้วก็ราคาที่จ่ายได้นะครับ สีพวกนี้จะตกตะกอนนะครับ ก่อนใช้คนก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือ อย่าเอา เหล็กแหลมหรือว่าเอาอะไรที่เราคนสีเนี่ยมาป้ายตรงปากขอบ ปากขวดของ ขวดสีนะครับ เพราะว่ามันจะกางแล้วมันก็ร่วงไปข้างล่าง สีส่วนรวมมันจะเสีย อันนี้น้ำเปล่านะครับเอาไว้เวลาเราแช่ล้าง เห็นไหมครับ ก็มือต้องเบานิดนึงนะครับเวลาทำงานพวกนี้เพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันเล็ดไปแล้วมันเลอะเกินเนี่ย ก็ต้องเช็ดออกแล้วซึ่งมันก็ไม่ควรจะเช็ดจนงานช้ำนะครับ บางคนถามว่าต้องมีตัวรองพื้นไหม แล้วแต่งานนะครับแล้วแต่งาน หนังมันตัวที่มันฟูหนังบางตัวที่มัน ลุ่ยอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะต้องใช้ตัวรองพื้นนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นฟอกฝาดหนังมันแน่นมาอยู่แล้วครับ ไม่น่ามีปัญหา อย่างที่บอกครับทำงานหนังมันก็ต้องรู้จักหนังก่อนรู้จักเครื่องมือก่อน โดยปกติแล้วผม จะทาประมาณ2รอบนะครับถ้าชิ้นงานเนี่ยมันไม่ได้แบบ มาแบบฟูมากหรือลุ่ยมากเนี่ย2รอบแล้วก็แหวกจบเลยนะครับ แต่บางงานเนี่ยพวกหนังจระเข้บางทีอาจจะต้อง3รอบ หรือหนังบางตัวที่มันสีมันไม่ มันซึมลงเยอะเงี้ยแล้วเราดูแล้วมันมีรอยแยกก็ต้อง3รอบนะครับ เวลาทาก็ต้องให้มีเนื้อสีนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไปขูดหนังข้างล่าง มันก็จะเรียบยาก แต่รอบแรกเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะทาให้มัน มีเนื้อสีพอประมาณนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขัดให้มัน ขึ้นมา คือ ขัดให้มันมีความเรียบขึ้นมาแล้วก็จะทาซ้ำไปรอบ2หรือ3รอบที่3คือเน้นเงาเน้นนูนประมาณนี้นะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับเวลาทำงานพวกนี้เพราะว่าเลอะแล้วเนี่ย มันไม่น่าดูเลยแล้วมันจะเช็ดออกบางทีหนังบางตัวที่สีอ่อนเนี่ยเช็ดออกก็จริงแต่ว่ารอยทิ้งเอาไว้นะครับ เวลาเปื้อนเกินมาเนี่ยก็ใช้น้ำเปล่าเช็ดนะครับถ้าเป็นน้ำอุ่นมันก็จะออกเร็วนะครับเพราะว่าสีพวกนี้มันทำละลายในความร้อนนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลามีไอ้เจ้าตัวจับเนี่ยมันจะทำงานง่ายนิดนึงก็คือ มันไม่กระดกกระเดกไปมาแล้วเราก็จะไม่ต้องคอยระวังว่ามัน จะสั่นหรือจะอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำใช้เองได้ครับง่ายๆ ร้อย ครับผมวันนี้ก็จะเห็นว่า เทคนิคการทาสีขอบมันก็ไม่ได้ยากเย็นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เสร็จแล้วเราก็แช่น้ำไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะแข็ง แล้วก็ปิดฝา คือถ้าชิ้นงานเดิมมาเนี่ยตัดมาดีแล้วก็ขัดมาดีแล้วไม่แบบลุยจนถึงจนแบบ หลายคนคิดว่าสีมันจะช่วยให้ชิ้นงานเรียบ แต่ถ้าเกิดชิ้นงานเดิมมันไม่เรียบเนี่ย ต้องบอกว่ายากเหมือนกันที่ว่ามันจะทำงานออกมาให้เรียบเนียนนะครับผม ครับผมวันนี้ก็คิดว่าคงได้เทคนิคในการ paintingedge ง่ายๆ หรือการยาแนวนะครับ เทคนิคนี้ก็ใช้ในหนังได้ทั้งฟอกฝาและก็หนังนิ่มนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ